กระแสมาแรงค่ะในเรื่องของตัวเลขโดยเฉพาะตัวเลข สี่สองแปดเก้า และ หกสามเก้าห้า นะคะก็หลายคนรู้จักตัวเลขสองชุดนี้ดีนะคะก็จะเป็นตัวเลขที่หลายคนนะคะก็เขียนติดที่กระเป๋าสตางค์นะคะติดไว้ที่เก๊ะเก็บเงินหรือที่ร้านค้าบางคนก็จะติดไว้ที่รถนะคะเพราะว่าเป็นตัวเลขที่มีความหมายในเรื่องของเงินณเมตตาแล้วก็โชคลาภนะคะในกระเป๋าสตางค์ศาสตร์ตัวเลขนี้ก็จะมีให้ทุกใบเลยนะคะก็จะมีให้ครบเลยนะคะเป็นอีกหนึ่งสิ่งนะคะที่หลายคนนะคะก็ใช้นะคะในเรื่องของการเงินอยากให้การเงินดีขึ้นนะคะก็ใช้ความลับของตัวเลขได้เลยนะคะอ๋อด้านในก็จะมีตัวเลขให้อีกชุดหนึ่งนะคะก็หลายคนนิยมนะคะใช้ตัวเลข สี่สองแปดเก้า และ หกสามเก้าห้า ซึ่งกระเป๋าสตางค์ใบนี้นะคะจะมีให้ครบเลยนะคะแล้วก็ทำพิธีแล้วจะมีวิธีการใช้ส่งไปให้พร้อมกับกระเป๋าสตางค์ด้วยนอกจากจะใบสั้นแล้วนะคะก็จะมีใบยาวให้ด้วยแนะนำสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์วันอังคารวันพุธวันพฤหัสวันศุกร์และวันเสาร์นะคะสำหรับใครที่ชื่นชอบกระเป๋าสตางค์ใบสีน้ำเงินค่ะ